สวัสดีค่ะ มาพบกับโรสเช่นเคยนะคะ วันนี้โรสจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่น Cab4 นะคะ ตัวเตี้ยค่ะ คันนี้แต่งหล่อๆเลยนะคะ โหลดหน้า2หลัง4ค่ะ มาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ใส่ท่อมาด้วยนะคะ เสียงท่อเพราะมากเลยค่ะ คันนี้เป็นตัว LDA นะคะ 4 ประตู LDA ค่ะ ล้อแม็กคันนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ติดกันสาดนะคะ ฟิล์ม 80% นะคะ คันนี้ คันนี้ออกรถใช้เงินเพียง 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในจะเป็นจอ 7 นิ้วนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ คันนี้จะไม่มีแอร์หลังนะคะ คันนี้ไม่มีแอร์หลังนะคะ ภายในแต่งไม่เยอะนะคะ แต่งเดิมๆค่ะ ราคารถอยู่ที่ 796,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะ สีนี้เป็นสีเทาแลมโบค่ะ สียอดนิยมเลย ออกรถเพียง 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อรถได้ตามนี้เลยนะคะ อยากแต่งแบบไหนแจ้งได้เลยค่ะ ขอฝากติดตามกด Isuzu เซลล์โรสด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้โรสต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ